สวัสดีครับไม้ริมทาง Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสอน ล่อรากเจ้าต้นโคโลคาเซีย เราจะมีวิธีการล่อไหลแบบไหนบ้างเดี๋ยวเราลองไป รับชมพร้อมกันเลยนะครับ
ก็อย่างแรกที่เราจะต้องมีนะก็คือลวดนะฮะ ลวดความยาวประมาณ ฝ่ามือหนึ่งนะฮะประมาณนี้นะฮะ ขั้นตอนการทำก็ แค่งอลวดนะเข้าหากันนะ ให้รูปทรงนี้นะฮะแค่นี้ฮะ จากนั้น ให้เราไปดูที่ไหลฮะ ไหลนะฮะ ไหลมันอาจจะออกมาแบบนี้นะแต่ว่า เราจะทำการล่อรากเขานะ ให้ลากขึ้นมาแค่นี้เองนะฮะ แล้วก็เอาตัวนี้ล็อกไว้ ก็เอา พวกกากๆถมหน่อยนะฮะ แค่นี้เองฮะ อันนี้คือ ไหลที่เราล่อไว้นะฮะ เห็นไหมฮะเขาจะออกราก แล้วก็มีใบออกมาแบบนี้นะ ส่วน ข้อที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะ ข้อนี้ เราสามารถตัดได้นะครับเวลาถ้าเกิดมีรากตรงนี้แล้วเราสามารถตัดข้อตรงนี้ได้นะครับ เราตัดได้เลยนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราตัดไว้เดี๋ยวจะออก เขาจะออกต้นอย่างนี้นะถ้าเราไม่ตัดเขาก็จะแห้งไปเฉยๆครับ แบบนี้มีประโยชน์กว่าครับ ตัดนะฮะ เขาจะมีต้นออกมาข้างๆ ที่ข้อนี่นะฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ย ถ้าตัดเราจะมีข้อนะฮะ อย่าไปทิ้งนะฮะถ้าเราตัดแค่บริเวณตรงนี้ส่วนตรงนี้มันจะแห้งไปนะฮะ ให้เราทำการตัดข้อนี้ ตัดข้อนี้นะฮะเวลาที่มีรากตรงนี้แล้วนะฮะ มันก็จะออกต้นมาใหม่ต้นหนึ่งประมาณอย่างนี้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะฮะ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะอันนี้เป็นสิ่งเล็กๆที่เราอยากจะบอกกันนะฮะและพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ